สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันหลับลึก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ปวดคลี่จังเลยอ่ะ ถ้างั้นขอหลับก่อนก็แล้วกันค่อยไปคลี่ คลี่จากเสร็จที่นอนก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งพ่อแม่ไม่อยากดีแหละ เอ๊ะคุณ แพมยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย นี่มันจะเที่ยงแล้วนะ ผมจะไปรู้กับคุณไหมล่ะ ไม่ยอมไปปลุกลูก ปล่อยให้ลูกตื่นสายอยู่อย่างนี้แหละ เอา แล้วฉันจะไปรู้กับคุณด้วยไหมล่ะ ลูกอะก็ปล่อยมันนอนไป เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์มันก็เรียนหนักอยู่แล้วนี่ นี่คุณ คุณก็ต้องให้มันมาช่วยงานบงงานบ้านบ้างนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะให้ผมทำคนเดียวหมด เอา คือสรุปคือความผิดของฉันใช่ปะ Yes ความผิดของคุณนั่นแหละ ไปปลุกลูกได้แล้วไป เออ เดี๋ยวฉันไปปลุกเดี๋ยวนี้แหละ สรุปเที่ยงแล้ว เฮ้ย แพมเอ้ยแพมลูก ตื่นลงมากินข้าวได้แล้วลูกเอ้ย ตั้งแต่เช้าแล้วนะ แพม แพมลูก ตื่นได้แล้วนะ แพม ตื่นลงมากินข้าวได้แล้ว อย่ามาทำตัวแบบนี้นะแม่ไม่ชอบ หัดช่วยงานบ้านแม่หน่อยสิ แพม ได้ยินแม่ปะเนี่ยแพม แพม แพมลูก ตื่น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 แพะ เดี๋ยวนะทำไมตัวลูกฉันเย็นอย่างนี้ล่ะ มันเกี่ยวกับแอร์หรือเปล่านะ คงไม่เกี่ยวหรอก ทำไม ตัวลูกฉันเย็นอย่างนี้ และแล้ว แพม แพมลูกแพม แพม นี่ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม คุณขึ้นมาดูแพมหน่อยสิ แพมเป็นอะไรไม่รู้ ลูกตัวเย็นจีเลย แพมไม่เป็นไรนะลูกนะแพม เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เรียกขึ้นไปอยู่นั่นแหละ งานบ้าน งานบงงานบ้านผมก็ทำเองกับข้าวผมก็ทำเองยังจะเรียกไปปลุกลูกอีกเหรอ เป็นอะไรคุณทำไมเนี่ยคุณร้องไห้ทำไม แพมตัวเย็นจีเลยคุณ แล้วคราวนี้ ฉันปลุกลูกแตะลูกเตะลูก ฉันตบหัวลูก ฉันเอากระทะทุบหน้าลูก ลูกก็ไม่ตื่นสักที มันจะไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดไปใช่ไหม ลองตดอัดหน้าหรือยัง ฉันตดแล้วไม่ตื่น หรือว่า คุณมันจะไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดจริง ๆ ใช่ไหมอะ คงไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกมั้ง ลูกอาจจะไม่สบายแล้ว ไม่รู้สึกตัวก็ได้ นี่คุณพูดงี้หมายความว่าไงอะ ลูกไม่สบายตัวเหรอ ลองไปหาหมอดูดีกว่า หาหมอดู หมอดูช่วยอะไรได้ หมอดูก็แค่ช่วยทำนายอะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลดู อ๋อ โอเค คุณเป็นคนขับนะเดี๋ยวผมอุ้มลูกเอง โอเคค่ะ ฉันเป็นห่วงลูกจัง คุณไปหาหมอเดี๋ยวลูกก็หายแล้ว <laughs> ฉันกลัวลูกจะเป็นอะไรขึ้นมานะสิคุณ อย่าคิดอย่างนั้นสิ ก็ฉันคิดไปแล้วจะให้ทำไงแล้ว เสียงอะไรอะไม่รู้ ไปถามหมอดูกัน โอเคโอเค อย่าร้องคุณขับรถเขาบอกว่าห้ามร้อง ทำไมอะ เดี๋ยวคุณมองทางไม่ชัดแล้วจะพา รถคว่ำอีก โหเกินไปนะเกินไปนะฉันขับแข่งแล้วคุณร้องไห้มากกว่านี้ฉันก็เคยขับมาแล้ว โอเคโอเค อย่าเป็นไรนะลูกแพม แพมตื่นลูกตื่นตื่น ตื่นลูกตื่นโอ๊ยคุณจะเขย่าอะไรแรงลูกแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุณ หัวลูกจะหลุดเอามั้งนั่นน่ะ เอาก็วิธีปลุกลูกไง ปลุกอะไรเขาปลุกอย่างงี้ คุณหมอคะคุณหมอช่วยลูกฉันด้วยนะคะลูกฉันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะฉันปลุกแล้วลูกฉันไม่ตื่นเลย ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ครับได้เดี๋ยวไปห้องฉุกเฉินเลยนะ ค่ะค่ะ ฝันหวานจังเลยอ่ะ ตุบ คุณหมอดูให้หน่อยได้ไหมคะฉันพยาบาลค่ะไม่ใช่คุณหมอดูให้ก่อนได้ไหมคะเออได้ค่ะได้ค่ะ คุณลูกอะไรอ่ะฉันคิดว่าลูกฉันจะไม่ตื่นอีกมาอีกแล้วอ่ะ คุณลูกอะไร หันไปสิแม่กับพ่อที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฮะ ที่นี่ที่ไหน แล้วเป็นอะไรกันเนี่ยร้องไห้กันทำไมอ่ะ หนูไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยนี่เอา นี่หนูอยู่โรงพยาบาลนี่นาพาหนูมาทำไมเนี่ย <laughs> เธอพาหนูมาโรงพยาบาลทำไม แล้วทำไมแม่ปลุกหลายรอบแล้วไม่ตื่นอ่ะ เอา ไม่รู้จักคำว่าหลับลึกหรือไง อันนี้มันก็ลึกเกิน พามาโรงพยาบาลทำไมเนี่ย ไม่ได้เป็นไรสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยแม่แม่อย่าอย่าหลับลึกนักใช่ไหมก็หลับตลอดไปเลยดิ อยากหลับลึกไม่ใช่เหรอ ก็หลับตลอดไปเลยสิ <laughs> ไป พามันกลับบ้าน ครับ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย